คนที่มีอีโก้สูงควรปรับปรุงตัวยังไงดีครับ โอ้โหคำถามนี้ของน้องมีนาเนี่ยน่าสนใจครับ ปกติคนที่มีอีโก้สูงเนี่ยมักจะเป็นคนเก่งครับ มันทำให้คนรอบตัวเขาเนี่ยชอบสรรเสริญเขาครับ จนทำให้ใจเขาเนี่ยพองโตครับ แล้วมันทำให้คนคนนั้นน่ะยึดมั่นในความเก่งของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ในความเป็นจริงคือไม่มีคนคนไหน perfect 100%ครับ แล้วเวลาคนที่มีอีโก้สูงพวกเนี้ยครับโดนตำหนินะครับ หรือชี้จุดเสียจุดด้อยบางอย่างของตัวเองเนี่ยเขามักจะรับไม่ได้ครับ วิธีลดอีโก้แบบตื้นเขินที่สุดเนี่ย คือการที่เราเนี่ยเอาตัวเองไปเทียบกับคนที่เก่งกว่าเรามากๆครับ น้องมีนาเนี่ยอาจจะเป็นนักบาสทีมเขตใช่ไหมครับที่เก่งมากในเขตหรืออำเภอของเราเนี่ย แต่ถ้าน้องอยากลดอีโก้เนี่ยน้องต้องไปแข่งกับนักบาสทีมชาติตัวต่อตัวครับ แล้วน้องจะรู้ครับว่าเราห่วยกว่าเขามากครับ แล้วมันจะทำให้อีโก้ของเราลดลงครับ แต่วิธีลดอีโก้ที่ได้ผลชะงัดเนี่ยคือการแก้ที่จิตใจเราครับ ซึ่งคนที่มีอีโก้สูงมากๆเนี่ยครับควรจะไปทำงานการกุศลเยอะๆนะครับ เช่นการล้างห้องส้วมในวัดเงี้ยครับ ซึ่งคนมีอีโก้ส่วนใหญ่เนี่ยจะรับไม่ได้กับงานพวกนี้ครับ เพราะเขาคิดว่าเป็นงานชั้นต่ำครับ น้องมีนาอาจจะทำบุญหรือให้ทานเยอะๆก็ได้ครับ เพราะว่าการให้เนี่ยเป็นหนึ่งในวิธีในการลดการยึดติดครับ หรือน้องมีนาเนี่ยอาจจะลองทำสิ่งใหม่ๆดูครับ ที่น้องเกิดมาเนี่ยไม่เคยทำมาก่อนครับ ซึ่งเวลาเราทำอะไรใหม่ๆทุกครั้งเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราไม่ค่อยเก่งในเรื่องนั้นๆครับ แล้วความมั่นใจในตัวเราเนี่ยหรือการยึดติดเนี่ยมันจะลดลงเองครับ ทุกครั้งที่ทำอะไรใหม่ๆครับ และคนมีอีโก้สูงหลายคนครับ เป็นคนที่ชอบความสมบูรณ์แบบครับ เลยไม่ไว้ใจให้ลูกน้องเนี่ยทำงานได้เต็มที่ 100%นะครับ ตัวเองเนี่ยต้องเข้าไปล้วงลูกตลอดครับ ซึ่งถ้าเราเป็นแบบนี้เนี่ยเราต้องปรับความคิดครับว่าเราเนี่ยต้องเลือกลูกน้องให้เหมาะกับงานครับ มันทำให้เราเนี่ยปล่อยวางได้เต็มที่ครับ ปล่อยให้เขาไปทำงานของเขาได้เลยครับ โดยที่เราไม่ต้องไปล้วงลูก